คือเขาบอกว่าจะมีเกณฑ์คะแนนออกมาใหม่ คือทุกคนเนี่ยจะมีทั้งหมด
ค่ะ
12 คะแนนในการขับรถนะ ความประพฤติแล้วก็ถ้าสมมติว่าคุณทำผิดเกณฑ์ข้อไหนก็จะตัดไปตามความผิด
อืม
1 คะแนน
เหมือน
2 คะแนน 3 คะแนน 4 คะแนน
เหมือนเด็กนักเรียนมีจิตพิสัยอา
ใช่เหมือนเด็กนักเรียนเลยและถ้าสำหรับใครนะที่ถูกตัดจนเหลือ0คะแนน
ค่ะ
พักในการขับรถเลยยึด
โดนยึดใบเลย
ใบขับขี่ชั่วคราว
ค่ะโอ้
90 วัน
ตายแล้ว
ก็เลยเป็นเรื่องที่ต้องเอามาเตือนกันนะคะ ว่าให้ระมัดระวังในการขับรถค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเกณฑ์คะแนนการจราจรใหม่ในครั้งนี้นะคะ จะใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 8 มกราคม 2566 ก็มีเกณฑ์ดังต่อไปนี้เลยนะคะ อย่างแรกค่ะ ผู้ได้รับใบอนุญาตขับขี่แต่ละรายเนี่ยจะมีจำนวนคะแนนคนละไม่เกิน 12 คะแนน แล้วก็จะมีช่องทางนะคะ ให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้ด้วยตรวจสอบคะแนนได้เลยว่าความประพฤติของตัวเองเนี่ยอยู่ที่คะแนนที่เท่าไหร่นะตอนนี้
ค่ะ
2 ค่ะ เกณฑ์การตัดคะแนนว่าจะตัดบุคคลไหน ก็แบ่งเป็นกรณีที่รู้ตัวผู้ขับขี่ก็จะตัดกับคนที่ขับขี่นั้นนั่นแหละสำหรับกรณีที่ไม่พบหรือว่าไม่ทราบตัวผู้ขับขี่จะตัดกับบุคคลธรรมดา ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับใบอนุญาตขับขี่ตามชื่อที่ปรากฏในหลักฐานทะเบียนบ้าน
ค่ะ
หรือว่าผู้ครอบครองรถยนต์ต่างๆ
อืมก็คือตามเอกสารอืม
ใช่รวมถึงผู้ประกอบการขนส่งตามกฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกด้วย
ค่ะ
แล้วก็อันที่3นะคะ การตัดคะแนนเนี่ยมีทั้งหมด 4 ระดับด้วยกัน อันแรกนะคะ
ค่ะ
ตัด 1 คะแนนสำหรับกรณีที่ขับรถเนี่ยไม่หยุดให้คนเนี่ยข้ามทาง หรือว่าขับรถบนทางเท้าไม่มีเหตุอันสมควร
อืม ค่ะ
หรือว่าใช้โทรศัพท์ในการขับรถแบบไม่ใช่อุปกรณ์เคลื่อนที่แบบบลูทูธอะไรอย่างนี้
อืม ค่ะ
ขับเร็วเกินอัตราที่กำหนด หรือว่าขับรถจักรยานยนต์โดยที่ไม่สวมหมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เรียกว่าตัดไป1คะแนน อันที่ 2 ตัด2คะแนนสำหรับคนที่ขับรถโดยไม่ปฏิบัติตามสัญญาณจราจรไฟแดง
อืม ค่ะ
แบบขับผ่า
ฝ่าไฟแดงอา
ใช่ย้อนสอนนะหรือว่าขับในระหว่างที่ใบขับขี่เนี่ยถูกยึดอยู่ก็ตัดไป 2คะแนน
อืม ค่ะ อืม
สำหรับตัดครั้งละ3คะแนนก็คือขับรถในขณะที่หย่อนความสามารถที่จะขับ หรือว่าพวกขับชนแล้วหนี
ค่ะ อืม
อันนี้ก็โดนไป3คะแนน
ก็คือเฉี่ยวเขาแล้วก็หนีไปอย่างงี้โดนหักเลย3คะแนน
ใช่ค่ะแล้วก็ตัดครั้งละ4คะแนนสำหรับขับรถในขณะที่เมาสุราหรือว่าเมาอย่างอื่น
ค่ะ
ขับรถในการที่เสพยาเสพติดนะ
ค่ะ
หรือว่าแข่งรถโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตโดนไปเลย4คะแนนสำหรับผู้ที่รับใบอนุญาตขับขี่แล้วก็ถูกตัดคะแนนจนเหลือ0คะแนนเนี่ยก็จะถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ทุกชนิดคราวละ90วัน
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้มีตัดก็มีคืนให้
อืม
ก็คือการคืนคะแนนเนี่ยก็จะได้รับตามจำนวนที่ถูกตัดในแต่ละครั้งในวันถัดจากวันครบกำหนด1ปี
อ๋อ
นับแต่วันที่ถูกตัดคะแนนนั้นด้วย1 ปีเลยส่วนผู้ที่ถูกสั่งพักใช้ใบอนุญาตขับขี่นะคะเมื่อพ้นกำหนดการสั่งพักใช้ใบอนุญาตแล้วก็จะได้รับคืนคะแนนที่ถูกตัดในวันที่ถัดจากวันครบกำหนดการสั่งพักจำนวน8คะแนนส่วนอีก4คะแนนเนี่ยจะได้รับตอนที่ไม่ได้ถูกตัดคะแนนในเรื่องของความประพฤติเนี่ยอีกเลยในระยะเวลา1 ปี
1 ปี อืม ค่ะ อา 1 ปี
นับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดการสั่งพักใบอนุญาต
ก็จะได้คืนอีก4คะแนน
ใช่ก็จะเต็มครบ12คะแนนเหมือนเดิม
อ้อ ตายแล้วเหมือนเด็กนักเรียนเลยนะ
ใช่
อืม
สำหรับเกณฑ์นี้นะคะใช้วันที่8มกราคม2566
ค่ะ